คือ อย่างแรกสุดเนาะผมคิดว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของการซื้องูเห่าอะไรต่างๆเนี่ย ต้องยอมรับว่า มันก็เป็นสำหรับผมมันเป็นประวัติศาสตร์บาดแผลนะมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น คนที่ ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนนะครับสิ่งที่เราไม่อยากเห็นที่สุดก็คือการทรยศประชาชน ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจากพรรคไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็คือกระบวนการที่มันอาจจะทำให้ ความเชื่อมั่นและศรัทธาของพี่น้องประชาชนต่อระบบรัฐสภาเนี่ยมันอาจจะลดลงได้นะครับแล้วมันสร้างความเสียหายระยะยาวต่อการเมืองไทย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิด แล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่า งูเห่านะครับ ถ้ามีเนี่ยนะครับโอกาสที่จะยืนระยะต่อไปในทางการเมืองเนี่ยผมว่าก็ไม่ง่าย ถ้าเราดูนะครับหลายๆคนที่เป็นงูเห่าเนี่ยนะครับไม่ได้รับโอกาสจากประชาชนอีกแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมก็ คิดว่าอย่าให้มันมีบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับแน่นอนว่าการเลือกไม่ว่าจะเป็นประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับมันควรจะเป็นการทำหน้าที่ที่สอดรับนะครับกับ ความมุ่งหมายของประชาชนที่เขาอยากจะเห็นต่อรัฐบาล มันไม่ควรจะเป็นในเรื่องของการเอาปัจจัยเรื่องเงินปัจจัยในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แล้วแต่ที่จะสัญญาให้กันเนี่ยนะครับมาเป็นเงื่อนไขหรือมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการยกมือซึ่งถ้าทำแบบนั้นมันคือการทำลายการเมืองมันคือการทำลายประเทศชาติมันคือการทำลายประชาธิปไตย
ประเด็นคือว่าไอ้เรื่องงูเห่าอ่ะมันออกมาจากปากของสวไงคะแล้วคุณโอคิดว่ายังไงคะ
<laughs> ผมก็ตอบไม่ได้เนาะ ก็ พูดกันตรงไปตรงมาคือผมก็ไม่ทราบเนาะว่าไอ้เรื่องงูเห่าเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนนะครับสิ่งที่ผมพอจะตอบได้ก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น นะครับมันควรจะเป็นการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาของคนที่ใช้อำนาจนิติบัญญัตินะครับซึ่งผมคิดว่า จะสวจะสสเนี่ยวันนี้สิ่งที่เราต้องช่วยกันทำให้เกิดขึ้นให้ได้ก็คือจะทำยังไงที่จะทำให้การ เลือกไม่ว่าจะประธานและนายกรัฐมนตรีมันสอดคล้องกับผลของการเลือกตั้ง และผมเชื่อว่าแบบนี้วิถีแบบนี้มันเป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยออกจาก บ่วงแห่งความขัดแย้งและสามารถทำให้ประเทศไทยของเราเดินหน้าแน่นอนนะครับถ้ารัฐบาลทำหน้าที่ไม่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนไปว่ากันเป็นเรื่องของประชาชนที่จะต้องตัดสินต้องพิจารณาพิเคราะห์เอาว่าสุดท้ายรัฐบาลนั้นเนี่ยทำหน้าที่อย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องอย่างเป็นธรรมอย่างมีคุณภาพหรือไม่ แต่ถ้าเกิดมาใช้กระบวนการนะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าไอ้กระบวนการตามรัฐธรรมนูญนี้มันเป็นกระบวนการชั่วคราวมันกำลังจะหมดอายุขัยของมันในปีหน้าเนี่ย ถ้าเอากระบวนการนี้มาขัดขวาง นะครับคำถามก็คือว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าประเทศไทยเนี่ยจะเดินหน้าอย่างที่มันควรจะเป็นได้นะครับแล้วสุดท้ายมันก็อาจจะกลายเป็นหล่มการเมืองแบบเดิมหรือเปล่า ไอ้ที่ผมพูดแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมต้องการเห็นก็คือช่วยทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง คืนความเป็นปกติให้กับการเมืองอะฮะ อย่าไปใช้กระบวนการวิชามารอะไรทั้งหลายเลยนะครับ
คิดเห็นยังไงคะกับการที่ประชาชนหรือหลายฝ่ายเนี่ยค่ะมองว่าการฟอร์มรัฐบาลการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันไม่สำเร็จสักทีแล้วมันใช้เวลานานมากเกินไปอย่างเงี้ย
คือต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับผมคิดว่ามันมี layer หรือมันมีระดับของมันอยู่ คือกรณีที่เรามีการฟอร์มในเรื่องของ8พรรคการเมืองนะครับจริงๆเนี่ยถือว่า รวดเร็วนะครับถือว่า เป็นกระบวนการที่ค่อนข้าง smooth ด้วยซ้ำไปแม้จะมีพรรคการเมือง ถึง8พรรคการเมืองที่ต้องมาคุยกันนะครับเราตกลงกันมาเป็น MOU ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีมาตรา272เนี่ยกระบวนการนี้มันเดินไปน่าจะเสร็จแล้วฮะและที่มันช้าเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมีปัจจัยในเรื่องของการรับรองสส ซึ่งใช้เวลาในการรับรองมากซึ่งไม่รู้ว่ารับรองทันทีหลังเลือกตั้งกับรับรอง ประมาณ1เดือน ผลออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเพราะ ทางกกต.เนี่ยก็ไม่ได้สอยใครเลยเนาะไม่ได้มีการดำเนินการให้ใบอะไรสักใบหนึ่งอะนะครับ กับผู้สมัครเลยดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ความล่าช้าแบบนี้ที่ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ากกต.เข้ามาเป็นปัจจัยเนี่ยนะครับมันประเทศได้ประโยชน์จากอะไร ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าจริงๆถ้าเรามองอย่างเป็นธรรมนะครับกระบวนการในการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ช้า แต่ว่าไอ้ที่มันเกิดคำถามเกิดความไม่มั่นใจเนี่ยนะครับเพราะเรากังวลว่าประเทศของเราจะมีการเมืองที่ไม่ปกติครับ คือถ้าเราเชื่อมั่นว่าการเมืองของเราปกติเนี่ย ไม่มีคำถามพวกนี้หรอกฮะแต่เพราะเรารู้อยู่แก่ใจใช่หรือไม่ ว่าการเมืองของเรามันมีปัญหาอยู่มันมีความท้าทายมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นอ่ะมันเลยทำให้เกิดหลายความรู้สึกของหลายฝ่ายนะครับที่เป็นกังวลแต่ผมยืนยันนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเรามีจุดยืนที่จะต้องการคืนความปกติให้กับสังคมดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ
หากสุดท้ายแล้วมีการพยายามจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากเสียงข้างน้อยจริงๆทางพรรคก้าวไกลคิดยังไงคะ
ผมมองว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันค่อนข้างยากนะ ในเรื่องของรัฐบาลเสียงข้างน้อยเหตุผลเลยก็เพราะว่าหนึ่งก็คือ เท่าที่ติดตามดีเบตมาแล้วก็หลายพรรคการเมืองเนี่ยนะครับก็พูดตรงกัน เวลาบอกว่าหลายพรรคการเมืองก็คือไม่ใช่ซีกที่กำลังจับขั้วกันตอนนี้เท่านั้นเนาะ ขั้วตรงกันข้ามเนี่ยก็พูดในลักษณะนั้นว่าโอกาสที่จะมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ประการที่2ก็คือ ผมว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยบริหารยากเพราะถึงที่สุดเนี่ยคุณก็ต้องผ่านกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรคุณต้องผ่านในเรื่องของงบประมาณไหนจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ดังนั้นโอกาสที่จะมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยผมคิดว่าไม่ง่ายจริงๆนะครับที่จะเดินไปได้นาน ดังนั้นเนี่ยผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าวิถีทางที่เรานำเสนอต่อสังคมในการจับมือ8พรรครวมเสียงกันได้313เสียงเนี่ยมันเป็นทางออกเดียวและเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยในวันนี้นะครับ มีเพิ่มไหมครับถ้าไม่มีคำถามเพิ่มขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ